ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องแน็กสำเพ็งนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิ่งเล่นในโหมด 4v4 นะครับ วิ่งแบบไหนไปดูกันเลย รอห้องแป๊บ นะครับ แผนของเราก็คือ เราจะวิ่งแบบไม่หยุดนะครับเฮ้ยลืมซื้อเห็ด นักวิ่งครับจังหวะนี้ก็วิ่งแบบพี่ตูนนะครับ ออกตัวมาครับ เพื่อนจะคิวหรือไม่คิวเราไม่รู้นะครับ เพื่อนตายไม่ตายเราไม่รู้เราจะวิ่งผ่านศัตรูนะครับ อุ้ยโดนแล้ว ว้าว ว้าว เต็มเลย ว้าว จุ๊บจุ๊บจุ๊บไอ้ติด นี่ไงนี่ไงไม่จูก็ได้ต่อยแม่งเลย เอ้ามันนั่งอยู่เหรอโอ้โห จะมาชุบเพื่อนอะไร ฮะ จะมาชุบเพื่อนตั้งหน่อยมันนั่งอยู่ตรงสีน้ำเงินนี่ไง เก็บซี่ทำเป็นแอค Lady and Gentleman <laughs> วิ่งแบบพี่ตูนครับจังหวะนี้ ช่วงนี้อยากวิ่งครับ <laughs> ดูดิ <laughs> ไปครับจังหวะนี้ลันนะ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 
Run.
ขอเสียงเพลงครับ เฮ้ย
Run.
เดี๋ยว โอ้โหล่วง
First blood.
มึงไปดูอะไรไม่มีอะไรหรอก แล้วเรามาดูนักวิ่งเราสิ่งนักวิ่งอีกคนหนึ่งครับจังหวะนี้ครับเข้าช่องแคบมาริกาออกมาปุ๊บจะปืนไม่มี <laughs> ไม่มีปืน อะไรครับเหลือ3 ต่อ 2โอ้ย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 ข้างในข้างในเอาไปต่อยหัวมัน
Double kill.
ต่อยมัน <laughs> มันนั่งอยู่ <laughs> เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
Double kill.
เฮ้ย ต่อยต่อยมัน
Triple kill.
หัวแตกครับ โอ้โหนักวิ่งไม่รอดครับโดนดัดโดนสกัดดาวรุ่งด้วยลูกกระสุนนะ <laughs> เดี๋ยวต้องซื้อไอ้วอลไปไว้ปิดตูดนะไม่ไหวมันเจาะตูด <laughs> นักวิ่งเขาไม่พกปืนกันหรอกนะบอกไว้ก่อน <laughs> จังหวะนี้ครับ ฮันเน่ <laughs> ไม่ได้แดกหรอก <laughs> จังหวะนี้วิ่งไปพี่ตูนแนวนี้
First blood.
เอาเพื่อนเราเก็บไปแล้ว เฮ้ยมันอยู่ท่านเราอยู่ท่านเราเดี๋ยววิ่งปัดหน้าเลย <laughs> ตู้ <laughs> เอ้ยเป็นลิง โอ้โห จุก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  มึงจะไปไหน เฮ้ยอันนี้โอ้ย
Double kill.
เอาหัวมุดกันนะจังหวะนี้ นักวิ่งกับนักคานมันคนเดียวกันไหมวะเอ้ยเอ้ยวงบีบตูด เฮ้ยฆ่ามันเพื่อนวงดูดตูดแล้วเพื่อนยิงมัน เฮ้ยวงดูดตูดแล้วเร็วเร็วฆ่ามันเพื่อน ตาย
Triple kill.
โอ้กูละขำ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้หรือชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับเราจะวิ่งแบบพี่ตูนต่อนักวิ่งก็ไม่ต้องพกปืนแล้วนะ บอกไว้ก่อน <laughs> เฮ้ยโตโอ้นักวิ่งนักวิ่งไปครับลันนะครับจังหวะนี้ ดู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  เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยยอมแพ้มันสักตางดิเดี๋ยวพี่จะวิ่งให้ดู <laughs> ไปดิไปดิไปดิ บวกเลยวิ่งบวกเลยตายไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะวิ่งเร็ว <laughs> เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอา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 โอ้ยเน่ เน่เกะกะพี่ว่ะ
First blood.
ชุบเขาหน่อยสิ โอ้นักวิ่งกูโดนสกัดดาวรุ่งด้วยลูกซอง โอ้ปั๊มยาโคตรช้า เอ้า โอ้โห เอาล่วง <laughs> วิ่งออกมาล่วง
Double kill.
ชนะเฉย วิ่งเหนื่อยมากเลยหอบแดกเลยนอนแล้ว <laughs> ปวดขา วิ่งต่อไปไม่ไหวแล้วดูดิคานเลย <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอ้โห สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนักวิ่งที่มาช่วยวิ่งด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง แน็ก สำเพ็งนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิ่งแบบพี่ตูนนะครับ ว้าว ว้าวเฮ้ยเฮ้ย เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย หลังโดน
First blood.
วิว ว้าว เฮ้ยจะปุ๊บลุกนั่งจะปุ๊บกระโดดเฮ้ยจะนั่งไม่โดนไม่โดนกูหรอก เฮ้ยเฮ้ยชนชน เฮ้ยหลบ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 เฮ้ยอย่ามาตามไอ้คนนอนนอนไม่ทัน
Triple kill.
เอ้า ชนะเฉย โอ้โห นายเป็นโคตรหล่อเท่เลยอะ โหอะไรเนี่ย ซื้อไอวอลไม่ได้ว่ะเดี๋ยว นักวิ่งไม่จำเป็นต้องใช้ปืนหรอก <laughs> เฮ้ยมีไอวอลด้วยโอ้แจ๋ว อ้าวหายไปแล้ว พอแล้ว thank you ขอบคุณครับ ได้เวลาฮีโร่ ปล่อยตัวสเกลไว้ครับจังหวะนี้ เฮ้ยไม่เห็นเจอมันเลยวะ เฮ้ยเจอแล้ว แน่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหล้ม <laughs> โอ้
First blood.
เด็กคนนี้มันตามจอมล้างจอมผ่านผมจริงๆนะครับท่านผู้ชม เอานักวิ่งเราล้มอีกคนนึงแล้ว เอาอันนี้ก็ล้ม ครับเหลือนักสู้คนเดียวครับ ทำได้หรือไม่เอาไป1ไลค์ เฮ้ยมาแล้ว โอ้โหจังหวะนี้โผล่มาครับนี่โดน
Double kill.
อ้าวเรียบร้อย แตก <laughs> มันต้องด้านนี้นะครับท่านผู้ชมบอกเลยจุกมันๆแน่ๆ เดี๋ยวเช็ครองเท้ายังโอเคโอ้โหอยากนุ่มนุ่มนุ่มรองเท้านุ่มมากสวย ยืดเส้นยืดสายไปหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเท่ว่ะ เอาครับ โอ้อยู่ฝั่งหนูเยอะมากเลย เฮ้ยมันอยู่นี่เอามันมาแล้ว เฮ้ยล้มได้ไงวะ เก่งเกิน
First blood.
ล้มได้ไงวะ งงว่ะ หรือว่าเน็ตกูกระตุกวะเนี่ย ในเวลาฮีโร่ครับจังหวะนี้วิ่งไปแล้วสับตีนแตกครับจุกจุกเข้าบ้านพนุ่มเข้าบ้าน เข้าบ้าน <laughs> อุ้ย
Double kill.
อะไรนะ เอาก็นี่ก็ยิงไปสิ <laughs> ใส่ตาเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคโดนหัวได้ไงวะเนี่ย ไม่ซื้อไม่ซื้อ เฮ้ยเดี๋ยวต้องรอวงเล็กๆเราจะได้วิ่ง อยากโดนช็อตแกงว่ะ แต่
First blood.
เรียบร้อยครับเราได้ดึงนักวิ่งเราขึ้นมาจากขุมนรกแล้ว <laughs>
Double kill.
เรียบร้อยครับโอ้โห นักวิ่งคนนี้ตายไป2ครับ damage 0นะ <laughs> คิวก็0นะ เป็นนักวิ่งที่แบบ ไหนๆใครเอาลูกซองปะ เอาไหมอ่ะซอง ลูกซองลูกซองลูกซอง ไม่เอาเหรอเก็บไปเองทั้งนั้นอ่ะ โอ้ไอวอล8โลกมึงมันแล้วมึงเฮ้ยลืมซื้อเห็ด อะไรวะไม่ทันแล้ว
First blood.
หล่อครับฝั่งดูโดนตัดกำลังคนไป1คน ปิ้ว ปิ้ว มันน่าจะเป็นบอทว่ะ <laughs> ลุมยิงบอทแล้วจังหวะนี้เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอย่าเพิ่งฆ่ามันนะเหลือตัวเดียวอย่าเพิ่งฆ่ามันนะมีไหน เดี๋ยววิ่งไปหามัน อย่าเพิ่งฆ่ามันนะอย่าเพิ่งฆ่ามันนะ อุ้ยอันแน่ ติดไม่เข้า ปัญญาแป๊บ เอาโอ้โหจะจูบมันสักหน่อยรีบยิงกันเกิน อะไรแบบนี้ ทีมไม่อยากให้จูบเลยเนี่ย งั้นเราลองมายิงสักตาหนึ่งดีกว่า เงินโคตรเยอะเลย <laughs> เงินไม่โคตรเยอะ 6,000 กว่า เราทำอะไรหมดวะเนี่ย เอาครับ เริ่มครับ จังหวะนี้จะยิงไปด้วย วิ่งไปด้วยนะครับ เฮ้ย จุ๊บ จุ๊บตัวเองครับ เออแตก
First blood.
เอาแล้วจังหวะนี้ MP40 ครับ หัวไม่ขึ้นครับ ได้ damage โอ้โห กระป๋อยเดียวเอง <laughs> เรียบร้อยครับ หวัดดีลูกศิษย์ อึ๊บ เรียบร้อยครับ เหมือนอาจารย์มึงเลย
Double kill.
น็อกเลย จังหวะนี้ นักวิ่ง เรียบร้อยครับ ล่วงครับ ไอ้เต้าลิงจ่อบอกว่า มีอีกไหม มีอีกไหม จะยิงให้ยับเลย <laughs> เอาเฮ้ย เป็นไปได้นะครับ AK ระยะประชิดนะครับ จังหวะนี้ เอาล่วงไปแล้ว <laughs> จังหวะนี้ชุบตัวเองก็ทันไหม ทันไหม ทันหรือไม่ ทันด้วยครับ ตั้งไอวอล โอ้โห สุดยอด มันสาวไว้ชีวิตอย่าไปฆ่ามันเลย สงสารมัน <laughs> ส่งน้อยหน้าไปให้กิน เรียบร้อยครับ โดนไป123นะครับ เอาครับ จังหวะนี้ช่วยกันเจาะไอวอลนะครับ นี่ วิดพื้นไปทีนึงครับ ให้มันรู้ว่าไป ว่าตานี้มัน easy easy ดัก
Double kill.
ถือเป็นหุ่นเลย จังหวะนี้งัดหัวติดไหม ไม่ติดครับ เต็มตัวแล้ว damage เรื่องอ้อยอย่างกับจีวรพระเลยครับ <laughs> แล้วก็เช่นกันนะ เพื่อนก็น็อกไปแล้วครับ โอ้โห จังหวะนี้ตัวตัวครับ ศึกแย่งชิงผู้ชายครับ เอ้ย เรียบร้อยครับ ล่วงครับ อากาศครับ บุ้งย่าไปทีครับ <laughs> เฮ้ย พ่อหนุ่มคนนี้น่าจะยิงยิงยิงโหดเกิน ทำไมเราไม่ได้ MVP บ้างวะ <laughs> สังหารศูนย์ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนักวิ่งแบบวันนี้นะครับ แบบเลย ก็ขอไว้เพียงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ปากกูเป็นอะไรพูดไม่ได้ แม่งไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เอามากราบลาท่านผู้ชมพร้อมกัน 1 2 3 กราบขอบพระคุณครับ โอเค